มาหอดเทือนแล้ว อยากกินหยังก็ซื้อกิน มีเนื้อหมูมีเนื้องัวเนื้อควายมาลาดมาหยังของกินสุก เป็ดตัวใหญ่ๆเนาะมาเฮือนมาซาน มามากินองุ่นไร่เม็ดน้ำแม่หมอนเด้อนะองุ่นเขียวนี่แซ่บแท้ๆนี่ โลหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้โลหนึ่งเจ็ดสิบพัน เกือบร้อยบาทแล้วห้วยร้อยกว่าบาทเนาะ ร้อยกว่าบาทแล้วนี่ บ่ได้ถือเด้อ บางใหม่ที่ลาว <laughs> มา กินองุ่นน้ำแม่หมอนแข่งพ้นมาเสือเปียกเบิดเลย ใครจะบ่แห้งปานใด พ้นกับบ่แห้งปานใดกับเปียกพอสุ่มๆนั่นแหละเปียกก็ได้ เปลี่ยนเสือ มาแสบๆน้ำกัน นี่ อยากงั้นก็ซื้อกินเนาะ ยามกินได้กินยามไปได้ไป เดี๋ยวก็ไปบ่ได้เดี๋ยวก็กินบ่ได้เนาะอายุสังขารเฮาแก่ขึ้นแก่ขึ้น บ่แม่นว่าสิถอยลงนมลงนมลงบ่แม่นน้ำมือสิเหี่ยวเศร้านะว่าซั่นซะ แซ่บ มีในจักดีเนาะเขาเอาอิหยังปลูกวะนี่ ในบ่มีนี่ มีในจักเม็ดเลยกิน นอนไม่มอนหมดเลยนะ เป็นเฟียนอน กินเขาเลยแล้วก็นอน เอาหูเหมือมาเอาแล้วสี่โมงแรงหรือวะไปตลาดก่อนนะ <laughs> ขึ้นพ้นมืดผ้ามืดพ้นไปหอดตลาดแรงพอดีพ้นตกหยิหยิหยิพอดีเขาตลาดเลยกะพ้นอ้าลงมาเลย ตั้งแห้งๆเนี่ย ซื้อของแล้วก็ทาเฮืองเติบ ให้พ้นค่อยๆลงจะได้มา บ่ค่อยซื้อกินจักเถื่อองุ่นนั่นแบบนี้นะ ซื้อแต่องุ่นเม็ดน้อยๆเลยเห็นมันงามมันโอ้ซื้อไปกินก่อนหน้าวะโลเท่าไรโลเจ็ดสิบพัน ร้อยกว่าบาทน้อยหนึ่ง ตะเบิ้นกับปาดไม้ ไว้ไม้ไม้ลงเตา ก็บ่เรียบร้อยก็ยังไม่ได้กินน้ำแม่ดอกกินหลังไม้ กินหลังโกงกินน้ำหลัง สองน้องอาย มันคิดจะเงินกีบกับแพงเจ็ดสิบพันเนาะแต่เงินบาทโอ้ยแพงยัง ร้อยบาทเหรอ ร้อยกว่าบาทเหรอ ร้อยกว่าบาทก็สมมติว่าเงินพันหนึ่งเนี่ยก็ไปซื้ออันละร้อยสองร้อยสามร้อยก็มันเป็นพันคือกัน ใส่เงินทางนั้นกับใส่เงินทางนี้กันเดียว เงินพันบาทไปแลกหกแสนปลายเนาะพันบาทได้หกแสนแปด มันคือจังซื้อได้นี่เจ็ดสิบพันน่ะนี่อ่ะซีนก็โลเท่าไหร่เป็นโลแสนปลายโลแสนสี่ซีนก็ได้ เป็ดก็ตัวหนึ่งสองแสนปลายบ่หมดเป็นพันบ่ซื้อนั่นซื้อนี่นี่มันหมดเป็นพันเลยเนี่ยซื้อของมันยุบไม่ย่อยนี่นะ หมดพันบาท คือกันจ่ายกันทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ย แพง โกโก้ เบิ้ง จะแน่นแท้ ดื้อเด้อ อะไร มา คือเป็ดมา อื่นที่โทรให้นางอ้นขึ้นมาคนผู้มักที่เลือดแป้งเป็ด ตัวบักใหญ่ สองแสนสามสิบพัน พอดีสองร้อยบาทเป็ดตัวนี้ ยี่สองร้อยบาท สองแสนสามสิบพัน ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็หกแสนแปดเนาะ สองแปดสิบหก ตัวนี้สองร้อยบาทได้สองร้อยบาทปะ ก็กินปะตัวบักใหญ่ พอลูกขนละเอียดละอ้อขักกันเลย ค่ะกับหมูตัวเอง เบ้าขี้ดื้อเบ้านัวโฮมมวนเบ้าขี้ดื้อใส่กันภาษาในนั้นนางอัน ซื้อเป็ดนำมันซื้อเป็ดนำหมูเดียวกัน บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะคนเฮา ตลกเฮฮาไป ว่าซั่นซะบ่ได้คันบ่ได้เคี้ยวดอก เว้าตลก เว้าให้หัวเว้านัวหัวม่วนว่าซั่นซะ คนเฮา เว้านำหัวนำ ชีวิตก็ยืนยาวเนาะบ่ได้อมทุกข์คือว่า แต่ละมื้อให้มีความยิ้มคนเรา มีความเลิศเลิงในจิตในใจสุขภาพห้องแข็งแรง ต้านโรคภัยไข้เจ็บเนาะ คันเฮาอมทุกข์เลย ความเจ็บความป่วยได้มาเยือนอยู่ได้ คันเฮาอมทุกข์ถูกจิตถูกใจนะ มันมักเข้ามาอยู่ได้เดี๋ยวก็ ปวดเก้าเมาหัววินเวียนศีรษะเจ็บขาปวดแข้งแหละมีหมดแหละอืม ความอิดความเมื่อย มีหมด คันเฮาอัน แบบว่าท้อตัวเองนะบ่ให้กำลังใจตัวเองเหมือนซะ เดี๋ยวก็ เห็นดอกเห็นลายแล้ว บ่สบายขึ้นมาแล้วบาดนี้ หาหมอแล้วไปตรวจแล้ววัดความดันแบบเบาบอกว่าหวานแล้วบาดนี้ <laughs> เป็นนั่นได้คนเฮานะ เรื่องเบาหวานนะจ่อยก็เป็นเบาหวานอ้วนก็เป็นเบาหวานถ้าผู้มักเป็น เบาหวานจ่อยก็มี ไอ้หมอน่ะกวดน้ำตาลนั่น ปกติดีเป็นหยังแต่ว่าความดันความดันก็ ขึ้นขึ้นลงลงนั่นแหละก็กินยาคือหมอก็อยู่น้ำยา สั่นซะ ความดันขึ้นนี่ ใครอยู่ความดันลงได้ความดันลงนี่อันตรายเลยแหละ ตายไวความดันลง ความดันตกตกหลายนะว่าซั่นซะ เป็นนะ เป็นหมดละผู้มือบ่ว่าเฒ่าว่าหนุ่มดอกโรคภัยไข้เจ็บ เด็กน้อยก็เป็นผู้เฒ่าก็เป็นเนาะ อย่าว่าว่าโอ้ย ตัวเองยังหนุ่มยังน้อยแล้วบ่ได้เป็นบ่ตายเนี่ยอย่าไปคิดอันนั้นนะตายหมด เฒ่าก็ตายหนุ่มก็ตายอายุส่ำใดก็ตาย กันหอดมือมันเนาะว่าซั่นซะ ไปว่านั่นนั่นนี่ หาเรื่องหาความ หักกันแพงกันน่ะมันดีที่สุดแล้วไปมาหาสู่ บ้านพี่เมืองนอก หักกันแพงกันโอ้ยไปยามแม่มอนก่อนนะไปกินข้าวรวมผ้าแล้วก่อนนะ มา เนาะ ไม่ได้ว่า แม่มอนหูก็โอ้ยไปยาม เอฟ ซี ทางนั้นก่อนนะลูกหลานทางฝั่งไทยอยู่ไสนอจังหวัดใดนอก็ ว่างๆหามีโอกาสก็ไปเนาะเป็นนานๆคนเฮาหักกันแพงกัน ตัวหายสุญญาก ความหายเนี่ยมันบ่ดี พาให้หน้าตัวเองเครียด แล้วก็เฒ่าไวว่าซั่นซะ สุขโทรมไวมื้อใดเจ้าก็เครียดมื้อใดเจ้าก็หายว่าซั่นนะ มันบ่มีความดีในในสุขภาพในสภาพจิตน่ะนะ มันบ่ดีได้เขาว่าว่าเสียสภาพจิต อย่าเครียดอย่าหายอย่าป้อยอย่าด่าเพิ่นว่า อยู่กินเมาะๆแมะๆครอบครัวตัวเองน่ะมันดี กินเหล้ากินเบียร์ก็กินบำรุงตัวเองบ่แม่นว่าสิกิน ขาตัวเองให้ตัวเองหันโทรมจนหมดสภาพน่ะมันก็บ่ดีอันนี้เนาะ กินสร้างสรรค์กันเอิ้นกันมากินอ่ะเฮ้ยโต๊ะกวดหนึ่งเด้อเต็งกวดหนึ่งเด้อบ่ว่ากันน่ะนะอืม ออกกันกินหั่นนะกินแก้เซ็งน่ะมันธรรมดาอันนั้นนะ คือนางอ้นเขากินน่ะ ออกกันกินกับพี่กับน้อง กับแม่น้อยกับน้าสาว แล้วบ่ได้เลี้ยงไปได้นางอ้นนะ แม่นซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาเลี้ยงคนได้บ่เด้อ ออกกันกินชวนกันกินอ้นกินเบียร์บ่ออกกันคนละกวดสองกวด กินกินกินมาเอาเงินไปซื้อใส่ตะถำไปซื้อ ตะถำกระโจกตะถำมันแบบนั้น ตะเหม็นอยู่ตะเหม็นกระโจก กินน้ำกันไปนั่นสางสรรกันเลยน้องนะบ่ได้วิแบบผู้นั้นเลี้ยงผู้นี้เลี้ยงบ่มีไผเลี้ยงไผ ออกเงินการเลี้ยงเจ้าโอ้ยกวดเมื่อไรคนก็หาคนก็หากวดอะไรมันบอกมันหากวดเอาอีกบ่เฮ้ยคนละกวดเอาอีกคนละกวดก็ไปซื้อกวดเป็นล้างบัดนี้ มันเป็นแนวนั้น กวดหนึ่งเบียร์อยู่ลาวกวดหนึ่งเศร้าพันกี่สี่สิบบาทเบียร์อยู่ลาวนะ บ่ได้แพง กินสองขวดกับแปดสิบบาทแค่นั้น คือไอ้มอนนี่โนเว เราบ่กินยาบ่สูบการพนันบ่เล่นคุณนี่บ่สน บ่สั่นซะ อยากหยังก็ซื้อมากินคือจังซี่ล่ะคืออยากก็ซื้อมากินเนาะ อาหารเขาอยากหยังเขาก็ซื้อมากินแน่นั่นเลยอ่ะโอเคเด้อคลิปนี้ก็ลาก็เด้อลูกหลาน อย่าพาเปิดพาหน้าอย่าพาเบื่อแม่มอนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แม่แน่เบิ่งโฆษณาให้แม่แน่เด้อ บาย